ด้านกำลังพลจิตอาสามณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เข้าให้การช่วยเหลือในการล้างทำความสะอาดดินโคลนที่ทะลักเข้ามายังบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ของบ้านท่าข้ามใต้หมู่ที่สองตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะในพื้นที่ดังกล่าวนั้นเกิดฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มของหมู่บ้านรวมถึงบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวสามหลังถูกกระแสน้ำไหลทะลักเข้าท่วมได้รับความเสียหายด้วยทางผู้นำชุมชนจึงได้มีการประสานขอการช่วยเหลือไปยังชุดปฏิบัติการประจำอำเภอของมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เข้าให้การช่วยเหลือโดยช่วยการวางกระสอบทรายกีดขวางทางน้ำและมีการนำเอาปั๊มน้ำขนาดใหญ่ทำการสูบน้ำออกจากพื้นที่หลังจากที่น้ำลดลงเข้าสู่ภาวะปกติก็จะมีการช่วยกันทำความสะอาดขนย้ายสิ่งของกลับคืนสู่ทำสภาพเดิมด้วยทั้งนี้ค่ะเพื่อเป็นการแสดงถึงความห่วงใยทหารสู่ประชาชนทหารบอกว่าพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือในการคลี่คลายความเดือดร้อนอยู่เสมอไม่ว่าภัยธรรมชาติหรือว่าภัยต่างๆจะเกิดอะไรขึ้นในส่วนทางชาวบ้านเองค่ะก็ต่างรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทหารค่ะที่ไม่เคยทอดทิ้งประชาชนด้วยนะคะ